ต่อกันนะครับกับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่เรานั้นติดตามความเคลื่อนไหวมาโดยตลอดนะครับกับซีรีส์ศรีอโยธยานะครับซึ่งหนึ่งในนักแสดงนำนะครับก็คือคุณฮัทจิรวิชญ์ครับรับบทเป็นเจ้าฟ้าสุทัศน์ครับเจ้าตัวก็ได้มาเผยในวันนี้นะครับว่ามีการทำการบ้านอย่างหนักเลยในการเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ ไม่ง่ายแน่นอนนะครับกว่าที่นักแสดงดาวรุ่งอย่างฮัทจิรวิชญ์พงษ์ไพจิตรจะพิสูจน์กับความสามารถจนได้รับบทบาทเจ้าฟ้าสุทัศน์ขัตติยราชกุมาร พระราชโอรสพระองค์เดียวในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอกทัศน์ในภาพยนตร์ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ศรีอโยธยา ผู้ทรงดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช โปรดการเสด็จติดตามพระบรมชนกไปทุกแห่งหน ด้วยทรงตระหนักว่าจะต้องทรงขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ต่อไป
หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลผู้กำกับเผยว่าฮัทผ่านการออดิชั่นเพื่อมารับบทนี้ และตลอด 4 ปีของการเป็นศิษย์เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองด้วยความขยันหมั่นเพียรและเอาจริงเอาจังอย่างเสมอต้นเสมอปลาย และเคยฝากฝีมือในภาพยนตร์อย่างแม่เบี้ย และอาม่าของสหมงคลฟิล์มมาแล้วค่ะ
อย่างกับเครื่องบินจะ take off เลยครับ
ให้ลูกหลานพาข้าพันฟ้า
พินัยกรรมบ้าอะไรวะ วันนี้นี่จะทำอะไรอ่ะศพอาม่าถูกขโมยไป
ไม่มีศพพินัยกรรมเปิดไม่ได้
โอเคครับพี่แล้วเจอกัน
เนี่ย
หม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลเผยว่าบทบาทขององค์เจ้าฟ้าสุทัศน์นั้นนับว่าเป็นบทบาทที่สำคัญอีกหนึ่งบทในภาพยนตร์ครับ ซึ่งมีการดัดแปลงจากพระองค์จริงในประวัติศาสตร์ ซึ่งทรงพระเยาว์มาก ให้เจริญพระชันษาขึ้นเป็นวัยหนุ่ม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความตั้งพระทัยเพื่อที่จะทรงครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตราธิราชเจ้าที่สมบูรณ์แบบเยี่ยงพระราชบิดา หากเกิดมหาสงครามจนเสียกรุงก่อนที่พระปณิธานจะปรากฏเป็นจริงและนอกจากนี้นะครับการเรียน acting ที่เข้มข้นแล้วฮัทเนี่ยก็ยังต้องเข้าการเรียนรำดาบอย่างขมักเขม้นด้วยครับ
ทัพของพระเจ้าอังวะ ก็เข้าล้อมกรุงศรีอยุธยา ไว้โดยรอบแล้วขอรับ
ปวดอย่างรุนแรงมากจนทนไม่ไหวเลย ทนไม่ไหวแล้ว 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 ครับครับ ทนไม่ไหว ทนไม่ไหว
คัดแล้วอายุ การถ่ายทำเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พบกันวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
ฮัทนะคะนับเป็นนักแสดงรุ่นใหม่คนเดียวที่ได้ประชันบทบาทสำคัญร่วมกับดารานักแสดงสุดยอดฝีมือรุ่นพี่และรุ่นอาวุโสแห่งวงการแสดงที่สำคัญค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์ซีรีส์ประวัติศาสตร์ ซึ่งก็ใช่ว่านักแสดงทุกคนนั้นจะได้รับโอกาสนี้นะคะ